สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์คร
สวัสดีค่
ั
ข
ะ
บ
อต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุ ย
โอ้ยวันนี้สดใสกันมากเพราะว่าอากาศเย็นสบา
นี่
ใครเมื่อเช้านี้ใครไม่ได้อาบน้ำอีกบ้างครับ
ย
อะไรเอ่ย
เมื่อเช้านี้
กิ๊บเหรอไม่อาบเหรอ
เมื่อวานเมื่อวานนี้คุณไม่อาบเมื่อวานนี้วันนี้คุณไม่อาบอีกแล้ว
เอาตรงเลยไม่อาบสองวันแล้ว
หนูก็ไม่อาบ
เออ
พี่
หนูก็ไม่อาบแต่หนู
จริงเหรอ
มัน
ขอ
หอม
หนาว
สารภาพตรงๆว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้อาบน้
โอ้
เออ
ำมันอาบไม่ไหวมันหนาวเกิน
เหรอ
จริง
ก็เลยซักชินไฉหัวซักแห้งเมื่อคืน แล้วก็ไม่ได้ไม่สนใจใครจะว่าด้วย
เออ
ซักแห้งเมื่อคืนแล้วมีความสุขมากเมื่อเช้าตื่นมา
ครับ
ขอบอกต้องปิดหน้าต่างทุกบานในห้องน้ำเพราะมันหนาว
จริง
อืม
มากจริง
เฮ้ยแต่เมื่อคืนหนูนอนอ่ะ
หนาวหนาวจริงๆ
หนูไม่เปิดแอร์นะหนูเปิด
ครับ
อืม
หน้าต่างเลย
เออ
อืม
แล้วก็หลับ
เออ
อากาศสบาย
สบายตื่นขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอสิ ไอสิ
ป่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไอสิ
ที่น่าเป็นห่วงเพราะ
เออ
เออ
ว่ามีหลายคนในภาคเหนือเนี่ยคือช็อกกับอุณหภูมิที่ลดลงอย่างรวดเร็ว คือพี่น้องชาวไทยครับมันไม่ได้ลดลง ห้า องศา มันบางทีมัน สิบ องศา
อืม
บางคนที่เขาไม่เคยเจอหนาวแบบนี้นี่มัน
ใช่ มันหนาว
ไม่มีเสื้อหนาวนี่คือไปเหมือนกันนะ
นี่อยากจะบอ
ใช่เลยครับผม
โอ้
กว่าไปที่เชียงรายนะคะ ไปงานประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม
ครับ
แล้วต้องไปเป็นกรรมการ
อืม
อ๋อ
อุณหภูมิเนี่ยแปดองศา
เออ
แล้วฝนก็ตก แล้วอากาศ
อืม
ว้าย
เย็นมาก แล้วนางงามเขาต้องใส่ชุดว่ายน้ำกันนะ
อ้าวทำไงอ่ะ
จริงเหรอเราก็ทำยังไงอ่ะ
แล้วเวลาเขาเดินผ่านหน้ากรรมการเราเห็นขาเขาสั่นอย่างเงี้ย สั่นอย่างเงี้ยเรายังสั่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแปดองศาแล้วยังต้องใส่ชุด
แปดองศา
ใส่ชุดว่าย
ว่ายน้ำ
ใส่ชุดนะและฝนตก
น้ำ
โอ้โ
โอ้
แล้ว
ต้องยืน
ห
ทางคณะกรรมการเขาไม่มีการเปลี่ยนกติกาอะไรเลยเหรอในการ
ท่ามกลางสายฝน ไม่มีก็คือ
โอ้โห
คณะกรรมการอะได้ได้หลบอยู่ด้านในมี
แล้วแบบเชื่อป่ะ
อ่า
หลังคา
ผิวก็จะแบบเป็นแบบเป็นตุ่มขึ้นแบบขนไก่อ่ะ
เออสงสารอะ
เชื่อปะส้มเอ้
หนาวมาก
ย
ใครไม่หนาวได้
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
อ้าว อะไรอ่ะ จบแล้วเหรอ อะไรอะกิฟยังพูดไม่หมดเลย บอกเลยนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกเพียบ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 เลยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ ปุ่มนี้ค่ะ กดเลยค่ะ เขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะ กดค่ะ